แมงกอกด้วยครับแมงกอกพี่น้องมื้อนี้
เลย
สิพาพี่พี่น้องมากินทอดแมงกอกครับ
บ่แม่นไป บ่แม่นไปไต่เด้ผู้ใดเงินหลายผู้นั้นได้กินเนี่ย
แมงกอก
<laughs> อันนี้ไม่ได้ไปไต่เองนะครับ
ผู้ใดมีเงิน ผู้ใดมีเงินผู้นั้นได้กิ
ซื้อเพื่อมาครับกำลังปิดปีก
น โลละพัน
แม่บ้านกำลังปิดปีกให้ครับ
จักหน่อยก็ได้ทอดกินอ่างพี่น้อง
สิบ่ทอดสู่พี่สู่น้องเบิ่งมื้อแลงเอาเบิ่งตัวใหญ่ครับ
ผู้ไปไต่
นี่ไข่ไข่
ผู้ไปไต่ก็สิได้อื่นน้ำลายน้ำอืม
ตัวไข่ไข่แซ่เจ้าของเอาตัวไข่ไว้เพิ่นเบิ่งนะ
นี่ดีตัวไข่
นี่ครับตัวไข่ครับ
ผู้ไต่บ่ได้กินดอกอยากได้เงินบ่มี
ใส่บ่ได้กินเนาะ
โลละแปดร้อยนะครับนี่มื้อนี้
โลละพันพุ่นน่ะนี่แน่
โลละพันไข่ล้วนโลละพันเด้อ
โลละพันสิ
เออ
โลละพันครับพี่น้อง
ไข่ล้วนพันห้าพุ่นน่ะ
อืมอุ้ย
อันนี้เป็นขั้นตอนทอดแมงกอกนะครับ ฝีมือแม่บ้าน ผมเองครับ ห้วยให้นี่แหละ ขนาดว่ากันนะ ขันเมื่อใดด่าบูดบูดเฮ็ดแนวกินแซ่บรสครับ <laughs> ขันเมื่อใดด่ายิ้มแย้มแจ่มใสนี่ ซ้ำงุ่มหูแลนลงทงพุ่นละ เบิ่งพี่น้องตัวไข่ๆเอ้ยทอดกรอบๆนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันเช่นเคยกับช่องบ่าวอิดฟาดเรียบ Channel นะครับ มื้อนี้บ่าวอิดสิพาพี่พ่อน้องมากิน ทอดแมงกอกนะครับ พี่น้องนี่ หรือว่า คนทางภาคกลางเขาเจ้าเอิ้น แมงมาลี่บ่แม่ แมงมาลี่นะครับ แต่อีสานเอิ้นแมงกอกครับ แซ่บครับรสชาติแซ่บตัวไข่ๆตัวแม่นี่มันจะไข่ๆไข่มันๆนะครับเอาแซ่บไปกับบ่าวอิดครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างคำแรกแขกมันครับพี่น้อง กับตำบักทั่วครับนี่เอ้ย ยั่วๆ อืม มัน มันนัวหอม มันไข่นะครับยำแตกป๊อแปะป๊อแปะได้ปากพี่น้อง ก่อนอื่นฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอิดเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อืม อืม ใส่มือรดมาเนี่ย นะครับ ผักกับเฮาก็มี หมากมะระนะครับ ขมขมมันมัน ตากัน อืม ตัวไข่ๆนะครับ แม่บ้านทอดให้มื้อนี้ ทอดแบบกรอบๆนะครับพี่น้อง ทอดกรอบๆมันยังสิแซ่บ ถ้าเราทอดบ่กรอบนี่มันสิหยาบ อืม กับข้าวเหนียวก็เข้ากันครับ อืม นึ่งใหม่ๆพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ อืม อืม โลละพันนะครับ <laughs> แม่บ้านซื้อให้ ตอนแรกว่ามันโลละแปดร้อยประมาณครับ โลละพัน เป็นอาหารที่อีสานที่หายากนะครับ มีเฉพาะฤดูกาล ซื้อมาโลหนึ่ง แม่บ้านว่า ห้ามกินเบิดเด้อจงไว้ให้แน่ว่า มันจะมีตัวผู้กับตัวเมียนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอิ๊ดจะให้เบิ่ง อันนี้จะเป็นตัวเมียครับ ไข่ในท้องตรงๆ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้ในท้องจะบ่มีไข่ ทอดใส่กันกรอบๆ มันจะหอมแซ่บนะครับ อืม อุ้มเทื่อละสามสี่ตัวเลย บ่สะใจเอาซ้อนซดเอาครับ อืม อืม กรอบครับ อืม อืม ไข่ตรงๆ เดี๋ยวบ่าวอิ๊ดสิบีไข่มันเบิ่งพี่น้อง นี่นะครับ ไข่มัน มันขนาดเดียวพี่น้อง ยำแตกในปากป๊อแปะป๊อแปะครับนัว กับน้ำตำบักถั่วเข้ากันคัก ปากมันตรงนี้ มันจะแข็งนะครับ เขาเด็ดทิ่มก็ได้พี่น้อง ถ้าผู้ใดแขวบ่ดี <laughs> บ่าวอิ๊ดตุ่มเลย หายากคักขนาดเด้อครับพี่น้อง แมงกอกหรือว่าแมงมารีเนี่ย <coughs> รดน้ำตำบักถั่ว อืม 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 น้ำตำบักถั่วไหม นัวครับ <laughs> บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับ โอ้ย ซดน้ำตำบักถั่วรองคอครับ <coughs> อืม อืม เปลือกบักนาวพี่น้อง อืม เปรี้ยว อืม คักๆโลดมื้อนี้ พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เคย กิน หามาลองเบิ่งเด้อครับ จะบ่ผิดหวัง กรอบ หอมมัน แซ่บนัว แต่ว่าต้องทอดกรอบๆครับ โตไข่ก็สิเบิดแน่แล้วล่ะ <laughs> จงให้ไว้ให้แม่บ้านนำครับ เพิ่นสิด่าผม เพิ่นแฮ่งด่าบ่ค่อยเป็นอยู่ <laughs> อืม แซ่บนัว อืมอืม <coughs> มะเขือเทศน้ำฟุ้งอีกแล้ว อืม ข้าวแซ่บอยู่ครับ อืม อืม อืมอืม อันนี้เหลือไว้ให้แม่บ้านนะครับ โอ้ย คักขนาด ทอดแมงกอก แซ่บน้ำตาแตกน้ำตาแตนครับพี่น้อง เอา มื้อนี้ได้แมงกอก มาทอดสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับกินแซ่บๆพี่น้อง กว่าจะหาได้นะครับ ซุ่มเพิ่นไปไต่นี่จอบหลายคืนมันเนาะครับคันฝนบ่ตกคันอากาศบ่ดี เพิ่นจะบ่ออกมาให้เฮาเห็นเลยนะครับแมงกอกนี่ ปีละเทื่อครับพี่น้อง มื้อเช้านี่เพิ่นเอามาขายให้ โลโลละพันครับ มันเป็นแมงกอกเพิ่งออกหัวปีนะครับ ถ้าเป็นแมงกอกรวม ตอนนี้ก็สิประมาณโลละแปดร้อยนะครับ ถ้า มีไข่มาหลายๆจังซี่ก็สิเป็นโลละพัน ครับเอาบ่าวเอ็ดได้เอามาสู่พี่สู่น้อง กินแซ่บๆแล้วก็ ดีใจเนาะครับเนาะเอา ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน บ่าวเอ็ดก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ